สวัสดีค่ะมื้อนี้ กับข้าวเฮามี แกงอ่อมหอย ใส่กะทิเด้อพี่น้อง ใส่ผักชีผักชีลาว ทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยจุบ ข้าวแดงแกงร้อนเรา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันซะ เอามาจากศรีสะเกษบักหอยจูบบักหอยจูบเฮานะ จูบเจอหน่วยเน่าก็สิ
ไม่ต้องเอาไว้ให้มันเล่นเยอะหรอก
ว่าจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
มันเล่นเยอะแล้วมันไม่ทำงาน
อืม
โทรศัพท์ก็ไม่เอาไป
หอยจูบเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กะทิแล้วมันแซ่บนะ อืม ข้าวแดงนำ หุงเอาเด้อพี่น้องบ่ได้นึ่งเด้อหุงเอา กะทิกล่องหนึ่ง คันบ่ใส่กะทิมันบ่มันบ่นัวเด้อพี่น้องมันบ่แซ่บนะ คันเราใส่กะทิแล้วมันสิหอม กินแบบซี้กับข้าวเหนียวหุง ข้าวเหนียวแดง ไป ไปทางที่
เจ๊ผมรบกวนนิดหน่อย
เอาเลยจ้ะ ไปดูตรงนั้นแหละ อันนี้ก็หมูกรอบนะ หมูกรอบเขาเด้อพี่น้องเลย หมูกรอบโอ้ หมูสามชั้น
หายไปไหนเอ่ย
มัน ทอดกรอบๆเลยพี่น้อง เหลืองๆเห็นบ่ เหลืองอร่ามเลย เสียงสิดังนี่เด้อเพิ่นเฮ็ดอันนี้ เพิ่นเฮ็ดเครื่อง เฮ็ดเครื่องจักรเครื่องหยังเพิ่นน่ะนะ
ถ่าย ถ่ายลงลงเฟซนะ
ถ่ายลง YouTube ไม่ได้ไม่ได้
เอาจะจะมีช่องเลยเหรอ
จาก ช่อง
ใครทำแม่
พม่า พม่าเปิดช่องให้
เอาสงสัยพม่าเขาก็มีช่องเหมือนกัน
มีเหมือนกันแล้วแต่คนไหนชอบทำก็ทำนะ คนแล้วแต่คนชอบ
ถ้ามีคนดูติดตามเยอะมันก็ได้ตังค์เหมือนกัน
ยังไม่ได้ถามมันก็ไม่ได้ จ้า
ยังไม่หมดเลยนะแกงหอยเนี่ย
ยังจ้ะ
อร่อยนี่นะไม่เคยกิน
อร่อยอันนี้ใส่กะทิด้วย สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย